มานี่สิ ตัวเมียกัดได้เด้อบ่ทันตัวผู้เจ้า
ที่เปิดกล่อง
เปิดแล้ว
กัดไปเรื่อยๆเรื่อย
ฝุ่นขอกหนึ่ง เหี้ย อีไหมอีโตไหม
อันเด็ก
เอาละครับ
นั่นไง
หมายเดียว
ไงไม้เดียวรู้เรื่องเลย
ไปก่อนต้องนะ
ใช่ไงใช่ไง
บ่ต้องวัดเนี่ย
ไม้เดียวรู้เรื่องเลยครับ โอเคอ่ะดึงเลยครับ
แม่ดึงดีดีวะ
เตรียมที่ตักเลยครับดูไซส์หน่อย
โอ้ยหลุดบ่ ยอดแน่ยอด
โอเคครับอ่ะวัดไปเลย
ไปไงหรอ
วัด เฮ้ย
ไหวเดียว
สุดยอดครับ
จุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำ
กินมินไหมวะ
สุดยอดนะครับ โอเค ค่อยๆนะครับเล่นก่อนเล่นก่อน สวยๆนะครับ
โอเคเลย กินมินครับ นิดเดียวก่อค้างนิดเดียวเลย
อย่าฝ่าโกอย่าฝ่า
เล่นก่อนเล่นก่อน
โอเค
ผลแม่ขึ้นอีกตัวนึง
ไปเดียวรู้เรื่อง
ไซส์สวยนะครับ
มินนึงว่ะหลุดได้นี่จอเจริญ
ยิ้มปากได้เลย
หลุดได้นี่
ยิ้มปากเลย
ตักไหม
นิดเดียวเลย
บ่ได้บ่ได้ก่อน
อีกนิดนึง
เยี่ยม
กินมินนี่เลย
โอ้โหมีไซส์ครับตัวนี้ ดูไซส์หน่อย
ดูไซส์
วัดก่อนแล้วค่อยปล่อย
ไม่เดียวอยู่เลย
ตัวโตนะครับ
โอ้ย
3 โล
นิดเดียว
ยิ้ม
ดีแหละมันจังว่าเจ็บ
ดูไซส์ใหญ่ดีละ ปลาจะได้ไม่ช้ำนะครับ โอ้ไม้เดียวรู้เรื่องเลยครับ
ฮะกิน
โอเควัดปลากัน
เพื่อนมาไม่เดียว
จับภาพนิ่ง
นิ่ม
บดินในมือมาว่างลง ตัวผู้อีก
นั่นตัวเมียบ่
ตัวเมียเหรอตัวเมียเนี่ย
ตัวใส่ไงอยู่
โอ้พี่ปีคือตัวผู้หัวแหลม
เดี๋ยวเราจะจับภาพนิ่งกันนะครับ
เอายุ่นบ่นี่
แล้วก็เดี๋ยวปล่อย
เอายุ่นบ่
ไปยัง
ปล่อยได้แต่เฮ็ดคลิปปล่อยได้เท่เลยเอาอยู่บ่เต้น เอา
ว้าว
ไปกิ
ว้าวก่อน
เอา
นกับปลาคอกับพ่อ
ไว้พี่กุ๊กนะ กุ๊กเอาอยู่เอา ลดปริมาณ
บวก